กิจกรรมยามบ่ายหลังฝนตกหลังจากที่เราทำคอนเทนต์ผลิตภัณฑ์ เราก็จะไปดูว่าพี่อากิเขาทำอะไรอยู่หลังบ้าน ตั้งนานแล้วยังไม่กลับมา พี่อากิทำอะไรอยู่ฮะ
ทำมาม่า
ไหนดู
อืม
วันนี้เราทำผลิตภัณฑ์มาม่า Oriental Kitchen ใช่ไหมพี่อากิ
ใช่แล้ว
ใส่อะไรมั่งอะ
เราใส่เห็ดลงไปแล้วตอนนี้เหลือจะใส่เอ่อในส่วนของ
ใส่เห็ดเข็มทอง
ไอ้แคสมุนไพร
สมุนไพรมีอะไรมั่งที่จะช่วยต้านโควิดได้
เรามาดูกันเลยตอนนี้
อือหือ นี่นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่มานี่เลย กระเพรานะคะ รวมไปถึงกระชาย แล้วก็พริกไทย นะคะ แล้วก็พริกตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนช่วยต้านโควิดนะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันใส่กับบะหมี่มาม่า
ใช่ใช่
อร่อย
อาย